มาแล้ว HONOR X9c 5G โทรศัพท์สีทนได้กันน้ำกันตกกระแทกขั้นสุด กันกระแทกรอบด้าน 360 องศา HONOR X9c 5G มาพร้อมมาตรฐาน Honor Anti Drop ต้านทานต่อการตกจากที่สูงไม่เกิน 2 เมตรแบบนี้ หรือแบบนี้ มั่นใจว่าโทรศัพท์ยังคงสามารถใช้งานได้ปกติในสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน หรือถ้ายังโหดไม่พอ เอาแบบนี้ โอ้โห หล่นจนกระเบื้องแตก ก็ยังใช้งานได้ไม่เป็นไร มีริ้วรอยเล็กน้อย แต่สภาพสมบูรณ์สุดๆ เป็นไง ป้องกันน้ำ 360 องศา ด้วยโครงสร้าง 3 ชั้นนวัตกรรมใหม่ แถมยังใช้งานแม้หน้าจอเปียกได้ด้วย แบตเตอรี่ขนาดใหญ่พิเศษ 6,600 มิลลิแอมป์โอ้โห คุยว่าแบตเยอะแบบนี้เราลองเล่นเกม 1 ชั่วโมงเต็มกันไปเลยนะครับ เริ่มต้นที่ 77%แบบนี้ จับเวลาได้นะครับ เล่น Asphalt 9 กับ PUBG Mobile นะครับ ต่อเนื่อง 1 ชั่วโมงเต็มยาวๆไปเลย ครบ 1 ชั่วโมงเรียบร้อยนะครับ แบตเตอรี่เหลืออยู่ที่ 64%โอ้โห อึดมาก แบตอึดไม่ว่ายังชาร์จเร็วอีก รุ่นนี้มาพร้อมระบบชาร์จไว 66 วัตต์ ชาร์จแป๊บเดียวก็เต็มอ่ะ กล้อง AI คมชัดระดับ 108 ล้านพิกเซล พร้อม OIS สวยทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง อันนี้ตัวอย่าง ยังมีฟีเจอร์อื่นอีกเพียบไม่ว่าจะเป็น Magic Capsule Magic Portal Parallel Space หรือ Honor AI Eraser ลบได้แบบนี้เลย HONOR X9c 5G เปิด Pre-order แล้ววันนี้ไปถึกไปทนกันได้เลย